โอ้ มันดันมากพี่น้องคุณ มาอันไปบ่ได้นะวันนี้มันจะมาจอด คันไปได้ก็สิดีครับพี่น้องกันไปเรียนยาวไปเลยนะแต่ว่ามันไปบ่ได้ตัวนะครับบัดนี้ พุ่นนะมันท่วมสิล้นเกาะกลางถนนแล้วพี่น้อง น้ำมันไม่ยอมไปนะครับนี่ มันเป็นตั้งแต่ที่เพิ่นมาเฮ็ดเส้นบายพาส นะครับคันผมจำบ่ผิดนะ ผมย้ายมาอยู่นี่ก็ สี่ปีห้าปีพี่น้อง ท่วมครับตั้งแต่เฮ็ดบายพาสมานี่สิท่วมพี่น้องครับโอ้มึงเด็ดไปได้ตัวมาแล้ว ขนาดจอดเรียบร้อยแล้วครับนะ นะ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเอา
เข้าเครื่อง
ครับ โอ้น่ะรถแดนมามันน้ำซัดแห้งนะครับเนาะ เบิ่งมันท่วมพี่น้องครับ
รถไฟฟ้า
สิล้นเกาะกลางถนนเลยครับนี่ เอา เอาก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ เอาผมก็ค่อยครับไปนี่นะครับบ่ได้ฟ้าวได้อพี่น้องเด้อ ว่ารถมันเคลื่อนบ่ได้ครับเบิ่งพี่น้องครับนี่เอา ขึ้นเกาะกลางเลยครับ น้ำพัดซัดออกมาพี่น้องครับโอ้ขออภัยครับเด้อ มันอาจจะภาพเร็วไปนิดนึงครับคุณ โอ้เพิ่นตั้งใจขี่ขึ้นมา โอ้น้ำท่วมโอ้เบิ่งคันน้ำพี่น้อง ปูน โอ้ดับแล้วครับไปว่าได้แล้วครับนั่นยุ่มตั้มหุ่น ขนาดพุ่มรถใหญ่แข็งจอดนะครับเนาะ โอ้ผู้ใดมานี่ เบิ่งน้ำน้ำไหลแห้ง จอดได้ก็จอดได้พี่น้องเด้อผมผู้ใดมา โอ้ตายตายตายพี่น้องท่วมครับตัวนั้นครั้งแรกครับนี่ที่ท่วมมานี่หากแห้งที่สุดเลยเถื่อนี่ครับในรอบ บ่ฮู้ว่าจักปีแต่ว่าผมย้ายมาอยู่นี่สี่ปีพี่น้องครับ เที่ยวนี้รู้สึกว่าสิแห้งที่สุดครับนี่ ครับนะครับรถรถบางครั้งก็ต้องครับขึ้นเกาะกลางไว้ครับพี่น้องนี่ยังไปเอาคันนี้ครับเนาะเพิ่นจอดขึ้นเกาะกลางไว้ได้บ้างดิ เอาครับเอาขึ้นเกาะกลางไว้ กันเป็นรถปิกอัพกับสิบ่น่ามีปัญหาครับพี่น้องครับ เอาให้เบิ่งกันครับพี่น้องเบิ่งจะสัตว์แจ๋วไปเลย โอ้ จอดพี่น้องครับจอดนิ่งเลยครับ ไปบ่ได้พี่น้องได้ไปบ่ได้อย่าดันไปนะครับอย่าดันไป ท่วมครับพุ่นเมืองนั้นไหล อันนี้ด่านเกวียนได้พี่น้องเด้อครับด่านเกวียนโชคชัย บ่เคยเป็นปานนี้ยังเทื่อพี่น้องครับครั้งแรก โอ้รถจอดพี่น้องมันไหลมันท่วม ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปนะครับเด้อ มีรถจอดอยู่ข้างหน้าครับรถเสีย โอ้ยนั่นรถรถรถใหญ่กับบ่มีปัญหาได้พี่น้องรถใหญ่ โอ้ฟังนี่พี่น้องครับนี่ ฟังนี่ฟังผมมากกับถ่วม <laughs> เล่น เอาเอารอดครับผมไปค่อยๆบืนไปพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าพ่อจะทำรถขับถ้าพ่อจะขับรถเกาะกลางอ่ะ
นี่ขับได้ไงเกาะกลาง
เอาขึ้นกลาง
น้ำระบายบ่ทันพี่น้องครับปัญหาคือมันระบายบ่ทันนะครับเนาะ มันไปแล้วมันไปติด ติดทางนี่เพิ่นเฮ็ดมากั้น มันก็ลงมาเรื่อยพี่น้องครับวันนี้ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยไหลมาทับ
เดินเดินเดิน รันรัน
ก็ว่ามันหนักที่สุดนั่นแหละครับตั้งแต่ ผมมาอยู่นี่นะครับเนาะ โอ้ ยังคันนี้เพิ่งเอาขึ้นเกาะกลางไว้ครับนี่ ตัดสินใจขึ้นเกาะกลางไว้ครับเดี๋ยวเพิ่นจะเอาลงทีหลังครับเนาะ บางคันก็ถอยหลังกลับแล้วครับมันไปบ่ได้ครับ